ถ้าเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นมันมีบางอย่างสองอันเนี่ย มันเหมือนกัน แต่ถ้าเดียวกันก็คือมันมี something someone only one thing is same something have only one ใช่ไหม together only one เช่นอยู่บ้านเดียวกัน
ใช่
you have only one house เราอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันเพราะบ้านมีหนึ่งหลัง งงอีกอย่างเช่นน้ำมันมีอยู่หนึ่งขวด
ยก อืม
มีอยู่หนึ่งขวดอ่ะเท่านั้น น้องบีดื่มน้ำขวดนี้พี่อ้อยดื่มน้ำขวดนี้เราสองคนดื่มน้ำขวดเดียวกันเพราะมันมีอันเดียวแต่ถ้าเหมือนกันเช่นน้องซูดื่มน้ำอันนี้ออร่าพี่อ้อยดื่มออร่าอันนี้ดื่มน้ำเหมือนกันแต่เราไม่ดื่มน้ำ
อ่า
ขวดเดียวกันอธิบายเคลียร์ไหม
ถูก
ยี่ห้อเหมือนกันไหมแบรนด์
อืม
ก็มันเหมือนกันอ่ะเพราะมันมีสองอันมันเหมือนกันแต่ถ้าอย่างเงี้ยมีขวดเดียวอย่างเงี้ยน้องซูก็ดื่มอันนี้พี่อ้อยก็ดื่มอันนี้มันมี
อืม
only one bottle
อืม
ขวดเดียวกันน้องซูมีเพื่อนแล้วก็น้องซูก็ทำงาน บริษัทเดียวกันกับเพื่อน
ครับ
อันนั้นบริษัทเดียวกันเพราะมันมีแค่บริษัทเดียวทำงานด้วยกันที่บริษัทนั้นเราเรียกว่าทำงานบริษัทเดียวกันแต่ถ้าน้องซูมีเพื่อนทำงานอีกหนึ่งบริษัทแต่ว่า company อ่ะ produce เหมือนที่น้องซูทำเลยนี่คือบริษัทเหมือนกัน
ครับ มีรถตู้พี่อ้อยน้องซูขึ้นรถตู้เหมือนกัน
เดียวกันรถตู้มันมีแค่หนึ่งคันคันเดียวกันตัวอย่างเช่นเหมือนกันอ่ะสมมติว่าเราไปร้านอาหารน้องซูกับน้องบีนั่งอยู่โต๊ะนู้นพี่อ้อยนั่งอยู่โต๊ะนี้ ฮะ น้องซูกับน้องบีมานั่งโต๊ะเดียวกันเข้าใจไหมแต่ถ้าเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นเราไปร้านอาหารอีกแล้วพี่อ้อยกำลังสั่งอุ๊ย
เออ
ฉันสั่งต้มยำกุ้งดีกว่าพี่อ้อยดูต้มยำกุ้งใช่ไหมแล้วน้องซูก็สั่งต้มยำกุ้งอ่ะต้มยำกุ้งเหมือนกันเลยเราจะแชร์กันมันแค่ต้มยำกุ้งแค่หนึ่งชามใช่ไหมแต่เราแชร์กันอุ้ยเรากินต้มยำกุ้งชามเดียวกันเข้าใจหรือยัง
เข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์
95% We go to travel together. We are going to take this ship together. Same ship. เดียวกัน
อืม
แล้วก็พี่โอ้ย asked me, this ship is a bigger. น้องซูบอกว่าไม่ใช่ size เหมือนกัน
ก็ได้
ไซส์เหมือนกัน
อืม
อันนี้ size is same.
อืมก็ได้
ก็ได้ก็ได้เข้าใจ100%แล้วนะเนี่ย
อ่า
อ่ะ
เก่งมาก